สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้บ้านสวยสร้างเสร็จนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาชมเป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ คุณภัทรนันท์สถานพงศ์นะครับ สำหรับฟังก์ชันด้านในหลังนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ มีห้องโถงรับแขกนะครับ แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าครับ ระเบียงก็ถือว่าเป็นระเบียงที่ใหญ่มากเลยนะครับ มาดูเจาะลึกกันนะครับ สำหรับระเบียงนะครับ ระเบียงจะมีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตร นั่นคือระเบียงนี้จะกว้างเต็มหน้าบ้านเลยนะครับ หน้าบ้านก็จะมีขนาดอยู่ที่เจ็ดเมตร ส่วนความลึกระเบียงนะครับ ก็จะมีความลึกอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ นะครับ จุดเด่นของระเบียงนะครับ จะมีม้านั่ง ม้านั่งเป็น สามจุดเลยนะครับ วางไว้สามจุดเลยนะครับ ส่วนเข้ามาด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกก็คือจะ จะกว้างถึงสองช่วงเสาเลยนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกก็จะอยู่ที่แปดเมตร นี่ถือว่าเป็นห้องโถงที่ ที่กว้างเลยนะครับสำหรับผม อ่า ส่วนห้องนอนนะครับ ห้องนอนจะมีสองห้องนอนนะครับ ข้อดีของการแบ่งห้องนอนแค่สองห้องนอนนะครับ ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไม่ใหญ่ เราจะได้ห้องนอนที่กว้างนะครับ ถ้าเราเลือกกลุ่มบ้านที่เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ มันจะถูกแบ่งพื้นที่ใช้สอยออกหลายส่วนนะครับ จึงทำให้ห้องนอน หรือว่าห้องต่างๆเนี่ยเฉลี่ยกันแล้วมันพื้นที่ใช้สอยมันจะไม่เยอะนะครับ มันจะไม่ได้กว้างนะครับ หลังนี้นะครับเลือกที่จะวางสองห้องนอนนะครับสำหรับ จำนวนสมาชิกในครอบครัวไม่เยอะนะครับ สองห้องนอนจะได้ขนาดห้องนอนที่กว้างสามเมตรห้าสิบแล้วก็ลึกสี่เมตรนะครับ ทั้งสองห้องเลยนะครับ มาดูต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็การ ออกแบบห้องน้ำนะครับ จะให้ห้องน้ำนะครับ มาอยู่ด้านหลังทั้งสองห้องเลยนะครับ โดยจะแบ่งห้องน้ำหนึ่งห้องเนี่ยเป็นห้องน้ำในตัวของของห้องนอนนะครับ ด้านในนะครับ ส่วนอีกห้องน้ำห้องหนึ่งจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ที่ใช้สอยร่วมกันนะครับ เป็น เป็นส่วนกลางนะครับ ทุกคนสามารถ ใช้สอยห้องน้ำห้องนี้ได้นะครับ ข้อดีนะครับของการวางห้องน้ำติดกันเนี่ย มันจะประหยัดในเรื่องของท่อนะครับ ท่อประปาแล้วก็รวมถึง บ่อบำบัดด้วยนะครับ หรือว่า ถังส้วมนั่นเองนะครับ ก็จะใช้เพียงแค่ลูกเดียวนะครับ ถ้าห้องน้ำเนี่ยอยู่ห่างกันเป็น ระยะที่ที่เยอะนะครับ สมมุติห่างกันสิบเมตรเนี่ยเราจะ เปลืองไอตัวถังบำบัดนะครับ อาจจะต้องใช้สองถังนะครับ เพราะการเดินท่อ slope มันไกลมากก็ไม่ดีนะครับ ข้อดีก็คือ ถ้าติดกันนะครับ ก็จะประหยัดในเรื่องของงานระบบนะครับ อ่ามาดู รอบๆบ้านกันนะครับ <coughs> รอบๆบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ลักษณะหลังคาจะเป็นลักษณะเพิงหมาแหงนนะครับ ซ้อนกันสามชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองจะคุมตัวบ้านภายในนะครับ ส่วน ชั้นที่หนึ่งชั้นล่างเนี่ยจะต่ำลงมาหน่อยจะคุมระเบียงหน้าบ้านนะครับ การระบายน้ำก็จะระบายน้ำลงด้านหน้า ส่วนสองชั้นด้านบนนี้จะระบายน้ำลงด้านหลังนะครับ สำหรับการตกแต่งผนังด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะตกแต่งด้วย มีบัวรอบหน้าต่างนะครับ กั้นแล้วก็มีการประดับด้วยไม้ฝานะครับ แปะเข้ามาในผนังนะครับ ก็เก็บงานด้วยบัวนะครับ เพื่อแบ่งเฉดสีของไม้ฝากับผนังชัดเจนนะครับ อ่ามาดูภายในนะครับ ภายในห้องโถงรับแขกนี่ก็ หรูหราเลยนะครับ ดูวัสดุที่ใช้นะครับ นี่คือกระเบื้อง ขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ ก็ถือว่าเป็น สวยเลยนะครับ สีขาวนะครับ ตัดด้วยบัวกันบัวพื้นนะครับ กันเปื้อนนะครับ บัวพื้น นะครับส่วนฝ้าเนี่ยไม่ได้ทำเป็นฝ้าหลุมเล่นระดับนะครับ จะเป็นฝ้าฉาบเรียบระดับเดียวกันนะครับผม มาดูที่ห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะออกแบบเป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะครับ ก็มีบานซิงค์นะครับ กลุ่มบานซิงค์นี้จะเป็น บานสำเร็จนะครับ ซื้อมาแล้วก็มาใส่ตอนที่ช่างเขาทำเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็มีชุดดูดควันด้วยนะครับ แล้วก็ตู้ลอยอ่ามีซิงค์นะครับ ห้องครัวถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเป็น ลักษณะตัว L แบบนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่วางของนะครับ พวกเครื่องปรุงอะไร หลายๆอย่างเลยนะครับ มาดูต่อครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำผนังก็จะกุไปด้วยกระเบื้องนะครับ ก็มีตัดสีด้วยโทนขาวดำนะครับ กระเบื้องมีลาย ลายสีดำนะครับ ตัดเข้ามานะครับ ในส่วนของโครงงานโครงสร้างนะครับ งานโครงสร้างหลังนี้นะครับ จะ ผนังจะเป็นอิฐมอญนะครับ จะใช้เป็นอิฐมอญ นะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่าอิฐ อิฐแดงนะครับ ทั่วไป อิฐมอญคุณสมบัติของเขานะครับ เขาจะมีความแข็งแรงคงทนมากที่สุดนะครับ ใน บรรดา ชนิดของอิฐต่างๆนะครับ ถ้าอิฐบล็อกก็ราคาถูกหน่อยนะครับ แต่ก็ความแข็งแรงคงทนก็จะแพ้ อิฐมอญนะครับ ส่วนอิฐมวลเบาอ่ะราคาก็จะถูกกว่านะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือเขาจะกันความร้อนได้ดีนะครับ กันความร้อนจากภายนอกนะครับ ก็ได้ดี แต่ถ้าเทียบกันระหว่างอิฐแดง ผมก็แนะนำให้เลือกเป็นอิฐมอญดีกว่านะครับ อิฐ อิฐมอญหรืออิฐแดงนั่นแหละครับ สำหรับหลังคานะครับ หลังคาจะใช้เป็นวัสดุเมทัลชีตนะครับ เมทัลชีตนี่หลายคนเนี่ย ก็ อาจจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่าชื่อเสียงของเขาก็คือเรื่องที่เวลาฝนตกเนี่ยมันเสียงดังนะครับ คนก็เลยไม่ชอบ หลายคนก็ถามว่าถ้าใช้เป็นอิฐ เอ้ย ถ้าใช้เป็น กระเบื้องลอนคู่ดีกว่าไหม กระเบื้องลอนคู่ ก็ดีนะครับ แต่ถ้าระดับความชันของหลังคาเท่านี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่น้ำเนี่ย เวลาฝนตกแล้วฝนสาดเนี่ย น้ำจะไหลย้อนเข้าไปในร่อง รอยต่อระหว่างแผ่นกระเบื้องนะครับ ถ้าความชันของเขาน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเมทัลชีทเนี่ยก็จะหมดปัญหานะครับ เรื่องน้ำรั่วซึมนะครับ เขาสามารถมุงในองศาที่ความชันน้อยได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเสียงดังนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ ก็ข้อเสียเรื่องนี้ก็หมดไป เพราะทุกวันนี้นะครับก็ออกผลิตภัณฑ์มาที่สามารถ บุฉนวนกันความร้อนนะครับ หรือว่ากันเสียงนะครับ มันจะมีอยู่สองชนิดนะครับ ชนิด เอ่อ พี อี กับ พี ยู นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ พี ยู นะครับ พี ยู เนี่ยมันจะหนาประมาณหนึ่งนิ้วเลยนะครับ จะกันเสียงได้ดี แล้วก็การหลุดร่อนเนี่ย จะไม่หลุดร่อนเหมือนกับตัว พี อี ที่มันบางๆนะครับ เพราะว่ามันจะความหนา ตั้งหนึ่งนิ้ว แล้วมันจะคงรูปตามหลังคานะครับ เสร็จแล้วเขาจะวางบนแปอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เลยมีแปพยุงอยู่ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนั้นนะครับ ก็จะหมดปัญหาเรื่อง เสียงดังไปได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องงบประมาณนะครับ สำหรับพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้นะครับ จะกว้าง เจ็ด เมตร ลึก ลึกอยู่ที่ สิบสาม จุดห้า เมตรนะครับ คำนวณออกมาแล้วก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ถ้าประเมิน ค่าก่อสร้างจริงๆนะครับ ก็น่าจะตกประมาณเกือบล้านสองนะครับ ถ้าตีเป็นตารางเมตรละหมื่นสอง แต่ว่าหลังนี้เจ้าของบ้านแจ้งค่าใช้จ่ายมานะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับวัสดุนะที่เราเห็นในคลิปนะครับ แล้วก็เรื่องของผนังที่เป็นอิฐ แล้วก็การตกแต่งผนังด้วย รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แถมยังมีต่อเติมด้านหลังมาอีกด้วยนะครับ ผมมองว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย ถูกมากนะครับ ถ้าคิดเฉลี่ยต่อตารางเมตรนะครับ ก็จะไม่ถึงตารางเมตรละหมื่นสองนะครับ จะอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าก่อสร้างที่ ไม่ได้เกิน งบนะครับ ถ้าสมมุติเราคิดประเมินมันก็จะตกประมาณล้านสองนะครับ ก็ถือว่าประหยัด เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชม รูปบ้านกันต่อได้เลยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ